หน้าที่ สามสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันให้น้องๆเนี่ยใส่เครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ถูกแล้วก็ผิดหน้าข้อความที่ผิดเนาะเรามาเริ่มที่ข้อที่ หนึ่ง กันค่ะ เซลล์พืชทุกชนิดมีผนังเซลล์หุ้มอยู่ด้านนอกของเยื่อหุ้มเซลล์ อันนี้ก็คือเป็นทวนแบบเรื่องเซลล์เลยใช่ไหมหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเซลล์พวกยูคาริโอตก็จะมีที่เป็นเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์ ถ้าเซลล์พืชนะคะยังไงก็จะต้องมีผนังเซลล์เนาะอยู่ด้านนอกสุด แล้วถัดเข้าไปถึงจะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ข้อที่ สอง เซลล์ทุกชนิดของพืชมีคลอโรพลาสต์อันนี้ผิดนะคะ เพราะว่าคลอโรพลาสต์มันเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหม ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่ใบนะคะ อย่างสมมติเป็นพืชที่มีรากไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงอะ่ะ มันก็ไม่ได้ต้องมีคลอโรพลาสต์เนาะ ข้อที่ สาม นะคะ เซลลูโลสเป็นโครงสร้างหลักของผนังเซลล์พืช อันนี้ถูกต้องค่ะ ผนังเซลล์อะค่ะ มันพบได้ในเซลล์พืชใช่ไหม แต่ไม่พบในเซลล์สัตว์ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวกแบคทีเรียอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีผนังเซลล์เนาะ แต่ว่าผนังเซลล์ของแบคทีเรียค่ะ จะเป็นพวกเปปทิโดไกลแคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทวนเรื่องเซลล์ด้วยเนาะ ข้อที่ สี่ นะคะ พืชดูดน้ำและธาตุอาหารผ่านทางเซลล์ขนราก เซลล์ขนรากค่ะ มันจะยื่นออกมาจากส่วนของเซลล์ที่เอ่อที่เป็นรากหลักๆ ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะทำหน้าที่ในการเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดน้ำและแร่ธาตุ เพราะฉะนั้นข้อ สี่ ถูกต้องค่ะ ข้อที่ ห้า รากลำต้นและใบเป็นอวัยวะที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอก อันนี้ใช่เลยนะคะ ไม่เกี่ยวข้องเนาะ เพราะว่าส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศต้องเป็นดอกนั่นเองค่ะ ข้อที่ หก พืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่เจริญเติบโตเต็มที่จะมีรากแก้วใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ผิดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอะเจริญเติบโตเต็มที่แล้วมันจะเป็นรากฝอย ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่จะเป็นรากแก้วค่ะ ข้อที่ เจ็ด รากทำหน้าที่ช่วยยึดโครงสร้างของลำต้นพืชให้ติดอยู่กับดินหรือวัสดุที่ปลูก อันนี้เป็นหนึ่งในหน้าที่ของรากถูกต้องนะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วมันก็ยังทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุด้วย ข้อที่ แปด นะคะ สุดท้ายแล้วลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำธาตุอาหาร และอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืช อันนี้ถูกต้องค่ะ ลำต้นมันจะมีทั้งท่อไซเลมแล้วก็โฟเอมอยู่ข้างในใช่ไหม น้ำถูกดูดมาจากรากนะคะ น้ำกับแร่ธาตุถูกดูดมาจากรากลำเลียงขึ้นไปด้านบน ส่วนใบพอทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้แล้วเนี่ย อาหารนะคะจะถูกลำเลียงมาทางทางท่อโฟเอมนะคะ ซึ่งในท่อโฟเอมเนี้ยอาหารสามารถลำเลียงได้ทั้งขึ้นแล้วก็ลง แต่ถ้าไซเลมนะคะ น้ำจะลำเลียงได้แค่ขึ้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ